ถึงฉันรักเธอเท่าไร
คุณรังสีและคุณปานระวีสุริยาทิต มีความยินดีขอเชิญร่วมงานเลี้ยงต้อนรับคุณรังรองสุริยาทิต <laughs> เห็นไหมนี่ ยังไงยังไงนะนางปานระวีก็ต้องยอมรับลูกเมียน้อยอย่างออกหน้าออกตาถึงกับต้อง ออกบัตรเชิญให้ไปงานประกาศตัวลูกตัวจริง ป่านนี้แม่ว่าอีนางปานระวีกับไอ้หนึ่งน่ะก็อักเลือดไปลิ่มๆไปแล้วมั้งลูก
นึกไม่ถึงเลยนะครับ ว่าไอ้เด็กบ้านนอกนั่นมันจะเก่งกว่าที่ผมคิดซะอีก
คนเป็นลูกยังไงยังไงมันก็ต้องสำคัญกว่าเมียอยู่วันยังค่ำแหละแต่ศูนย์ และยิ่งเป็นลูกคนเดียวอย่างเงี้ยนะมันเท่ากับเป็นกล่องดวงใจเลยนะลูก ถ้าอีนางปารวียังคิดจะต่อกรอีกแล้วก็ แม่ว่าคราวนี้มันเหนื่อยหนักแน่
งั้นคราวนี้ ผมคงต้องถือโอกาสไปแสดงความยินดีสักหน่อย
ไปเลยลูกไปเลยลูกตาศูนย์ ไปเอาอีนางบ้านนอกหมื่นล้านนี่มากกให้ได้เลย
ครับแม่
ใคร
ติ้งเองค่ะ คุณล้อมคะมีแขกมารอพบอยู่ข้างล่างอะค่ะ
บอกให้รออยู่ข้างล่างแล้วกันเดี๋ยวลงไป
ค่ะ
อะไรก็บอกว่าเดี๋ยวลงไป เข้ามาในห้องฉันทำไม
ผมก็แค่อยากมาคุยด้วย แต่ดูเหมือนคุณไม่อยากต้อนรับผมเท่าไหร่นะ
ก็ในเมื่อรู้อย่างนั้นก็ดีจะได้ไม่ต้องไล่
ทำไมคุณถึงอยากไล่ผมนักหนาล่ะคุณ หรือเพราะว่ากลัวผมไปรู้ความลับอะไรของคุณเข้า คุณถึงได้ร้อนตัว ไม่กล้าสู้หน้าผม
ฉันไม่ได้มีความลับอะไร
ไม่ได้มีความลับอะไร แสดงว่าคุณก็ต้องมีเคล็ดลับอะไรบางอย่าง ถึงได้หัดว่ายน้ำได้จนเก่งในเวลาไม่กี่วัน
ฉันว่ายน้ำเป็น แต่ว่ายน้ำไม่แข็ง แล้วน้ำในแม่น้ำกับน้ำในสระมันก็ต่างกัน
ผมว่าที่ต่างกันเนี่ย คือวันนั้นที่สะพานคุณตั้งใจว่ายน้ำไม่เป็นเพื่อหลอกคุณพ่อ แต่ว่าวันนี้คุณลืมตัวต่างหาก
ออกไป
อย่างน้อยวันนี้ผมก็รู้แล้วว่าคุณว่ายน้ำเป็น ที่เหลือก็แค่ คุณพ่อจะรู้เมื่อไหร่เท่านั้นเอง
ออกไปฉันบอกให้ออกไปจาก ห้องฉันเดี๋ยวนี้ออกไป มาเยี่ยมคุณพ่อเหรอคะ
เปล่าครับ มาหาคุณต่างหาก นี่คือเดอะซันครับ อาณาจักรของคุณเองครับ ในงานเลี้ยงเปิดตัวครั้งนี้ คุณรังรองจะต้องโดดเด่นที่สุด ผมเพียงศูนย์ขออาสาเป็นผู้ช่วยแปลงโฉมคุณเองครับ คุณจะต้องเป็นเจ้าหญิงของงานครับ
ฉันจะเป็นเจ้าหญิงเลยเหรอคะ
อืม ใช่สิลูก ลูกของพ่อคือเจ้าหญิง และเดอะซันก็คืออาณาจักรของลูก ข้าวของทุกอย่างในห้างของเรา ลูกจะได้ทุกอย่าง ตามที่ลูกต้องการ ทุกอย่างของพ่อเป็นของลูกนะรังรอง
นี่ถือให้มันระวังหน่อยสินางสร้อย อุ้ย ไม่ได้เรื่อง
เดี๋ยวก่อนรอง เมื่อกี้โชติเพิ่งโทรมาบอกฉันว่าเธอใช้เงินซื้อของไปตั้ง5 ล้าน
5 ล้านเลยเหรอ แล้วไงอะ
เธอไม่คิดว่ามันมากไปหน่อยเหรอสำหรับการช้อปปิ้งแค่วันเดียว
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้เนี่ยนะฉันรู้ว่ามีคนช้อปปิ้งวันหนึ่ง5 ล้านเนี่ย ฉันคงช็อกตายไปแล้วล่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย คุณพ่อท่านบอกว่า ฉันอยากจะได้อะไรก็ซื้อมาให้หมด
คุณพ่อของเธอมีเงินมากก็จริง แต่เธอก็ควรจะค่อยๆใช้ไม่ใช่ใช้ทีละมากมายขนาดนี้ ทำตัวเหมือนคนไม่เคยเห็นเงินมาก่อนงั้นแหละ
ทำไม ที่พูดเนี่ย พูดแทนคุณพ่อหรือว่าอิจฉาฉัน ฉันจะบอกให้นะ ก่อนที่ฉันจะออกไปช้อปปิ้ง คุณพ่อท่านบอกว่าของทุกอย่างในห้างเดอะซันเป็นของฉัน ฉันอยากจะได้อะไร ฉันก็จะได้ทั้งหมด
ก็ใช่ แต่ว่า
แต่ว่าอะไร สุริยาทิตตัวจริงเพียงคนเดียวอย่างฉันเนี่ยจะมาดูยากจนมอมแมมได้ยังไงคะ แล้วยิ่งเวลาที่คุณพ่อจะต้องแนะนำฉันบนเวที ว่าฉัน เป็นลูกของภรรยาคนแรกที่ท่านรักมาก แต่ว่าถูกกีดกัน ฉันควรจะต้องดูดีที่สุดนะคะคุณปานรวี